สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาเกณฑ์ทหารกัน
ต้องดูดต้องเป่าเลยมั้งเนี่ย
ลดได้ ต้องดูดลดได้เท่าไหร่ ไป 650 โอ้โห ลด 50 บาท
โอ้โห ของขายครับผม เป็นทุกที่นะครับ ที่มีการเกณฑ์ทหาร ก็จะมีพวกร้านค้ามาขายเป็นสีสันให้กับอำเภอทุกอำเภอนะครับ เมื่อกี้เรามาปล่อยแม่เราไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าแม่เราเดินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้ตั้งใจจะมาครับ เสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่ได้แต่งตัวดีเลย
มึงไม่เอาลงมา
ทุกปีครับจะมาเกณฑ์กันที่นี่ ตั้งแต่สมัยรุ่นผมละ ตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับผม สถานที่เกณฑ์ทหารจะอยู่อีกมุมนึงครับ อันนี้เป็นที่ขายของ รีบไปไหน รีบไปไหน นี่ก็จะมีเสื้อผ้าร้านค้าขาย เยอะครับผม ผู้คนมากหน้าหลายตามาก แล้วก็บรรยากาศเกณฑ์ทหาร หาแม่เจอหรือเปล่า ไม่เอาโรตีมาขายนี่แล้ว เมื่อกี้เจอแม่ค้าโรตีครับผม เย็นนี้มีศึกแดงเดือดครับผม อย่าลืม อย่าชม
เอาว่าไง
เสื้อผ้า เสื้อผ้า ของขายเต็มหมด
โอนแล้วนะคะพี่
ส่วนนี้ก็จะเป็นขายหวย 49 นาที ความจำสิเต็มแล้วครับพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นบรรยากาศของการขายของพวกเสื้อผ้า ของเบ็ดเตล็ดต่างๆ โอ้ ไก่ ไก่ ไก่น้อย ไก่น้อย เราจะเดินไปทีละโซนนะครับผม ตามหาแม่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องถ้วยชาม เดินไป ทางนี้ก่อน จะมีแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่มี แล้วก็จะมีแค่โซนนี้ นี่ก็จะเป็นขาย
ทำไมเหมือนเองจังวะ
เกงช้าง ซื้อกางเกงช้างไปใส่ดีไหมเนี่ย
แหมจะเอาอะไรอะ
อ๋อหอมกระเทียม อ๋อนู่นเป็นตลาดนัดเก่า อันนี้เป็นของเล่น ไม่มีนะครับทุกคน โอ้โห กระเทย กระเทยโนตม ปฏิบัติการตามหาแม่ต่อ จะเห็นประชาชนที่นั่งอยู่ ข้างๆอำเภอ ก็จะเป็นญาติพี่น้องของ คนที่มาเกณฑ์ทหารนะครับ ซึ่งมาตั้งแต่เช้า มาจากสถานที่ไกลๆ มีรถสวนกัน โอ้ปลาทู เลือกเลย
ตลาดนัดก็เงียบ
มาจากไหนอะป้า
บรรยากาศในนี้ก็จะมีขายเสื้อผ้าครับผม เสื้อผ้าครับผม น้องไปไหน น้องไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
น้องไปไหน น้องไปไหน
ไลฟ์สดไปนี่น้อง ฮะ
สวัสดีค่ะใครคะเนี่ย
น้องไลฟ์สดเหรอ
อันนี้ใครคะเนี่ย มาสองคน
เออมาสองคน
เอาเราคือบอกเอามานำ
คนหนึ่งเลยอะ
มั่วมั่วมั่วไปดีกว่า มั่วมั่ว เมื่อกี้เจอแม่นะครับผมอยู่ ทางที่เราเข้ามา ตอนนี้เราก็รีบเดินหน่อย จะถ่ายให้ชมบรรยากาศ ของการเกณฑ์ทหารที่นี่นะครับผม ผู้คนถือว่าน้อยมากนะเทียบกับ ที่เคยมาเดิน สองข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ มันก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้า ขายของกิน หอมกระเทียม โอ้ทองทุกคนซื้อทองไหม ไปถามเมื่อวานนี้ทองถ้าเราซื้อ บาทละ40,000แต่ถ้าเราขายนี่บาทละ35,000แล้วแต่ทองจะเป็นทอง เก่าหรือทองใหม่ถ้าทองเก่าน่าจะถูกนะถ้าทองใหม่น่าจะแพง แต่ราคาซื้อนี่โคตรแพงเลย40,000กว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้า นะครับ นี่
สีดำเอาสีดำไหม
รถติดรถติดติด รถติด รถติด รถติดซื้อมียังเนี่ย
ยังบดตัก
โซนนี้ก็จะมีตรงนู้น ก็จะเป็น ตรงนี้ครับผมสถานที่ที่เขาจะมากินอาหารกัน นี่ครับจากหมู่บ้านต่างๆของอำเภอ อ๋ออันนี้เขากำลังลงทะเบียนกันอยู่นะ
บอกว่าเอาคนเดียวมา
บรรยากาศ เดี๋ยวตอนบ่ายๆครับเขาจะมีการจับ อาจจะก่อนบ่าย สถานที่เกณฑ์ แล้วก็จะมาเดินต่อ แนวอยู่แนวกินเยอะครับผม นี่ก็ใช่ นี่ของกินของกิน โอ้โซนข้างในก็มีนะครับผม ข้างในสนาม ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เกณฑ์นะครับผม แวะเข้ามาดูสักหน่อย นี่ตรงนี้ครับผมสถานที่ ของกิน นี่ครับ ตรงนี้ครับเกณฑ์ทหาร บรรยากาศโดยรวม พระเอกในวันนี้ โอเคทุกคนไปกันต่อแม่รออยู่ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า มือถือของเรามัน มีระบบการสั่น ภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ เพราะว่าเราเดินถ่ายนะครับ สองข้างทางก็เป็นของกินนะครับผม สองข้างทางก็จะเป็นอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับผม ส่วนนี้จะเป็นพวกไก่พวกของพวกขนม ก็จะเป็นแบบนี้ ของกินของกิน นี่ก็เป็นทางแยกทางแยกนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่เหมือนกันนะ เราก็จะเดินฝั่งนี้ดีกว่า หมากภูหมากภู หมากภูกับปลาภู ใส คนถือว่าน้อยนะทุกคน บรรยากาศ อาจจะถ่ายให้ดูแบบ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะครับทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนมากจะเห็นแต่ทาง ไม่เห็นของนะ ทุกคนออกมาด้านนอกแล้วครับผม ขอ คนถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เทียบกับทุกปี แล้วอาจจะ หลายๆปีที่แล้วมันอาจจะเยอะกว่า หรือก็ไม่แน่ใจเพราะมันก็ไม่ค่อยได้ดูมาดูเท่าไหร่ นะครับ Suzuki Carry Food Truck ชอบมากเลยครับ Suzuki Carry Food Truck เนี่ย โอ้เยอะ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยเด้อ ตอนนี้เรากำลังเดินหาแม่เรา แม่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย Fortuner เหรอ ดูวะ โอเคทุกคน ขอเวลาตามหาแม่สักหน่อยแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ